สวัสดีจากชัยปุระประเทศอินเดีย คุณกำลังชม Khon Deiyw Theiyw ครับ สวัสดี EP 35 ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองชัยปุระเรียบร้อยแล้วนะ ผมตัดสินใจจ้างคุณเดรัสอีกหนึ่งรอบนะครับ
Hello.
<laughs> เพื่อให้เขาพาเราเที่ยวที่ใจปูเลยเขาจะได้ไม่ต้องแบบ นั่งรถไปนั่งรถมา อันนี้ก็ง่ายดีแล้วก็วันนี้ที่แรกที่จะไปนะครับ ชื่อว่า ผมลืมอ่ะ <laughs> เกาตาจิ Temple นะครับ
Monkey Temple.
Monkey Temple yes โอเค จากนี้ประมาณ 6 กิโลได้มั้ง
This is the one.
โอเค อันนี้ลัสซี่วาลานะครับ
This one.
นี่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  เป็นร้านที่ famous มากนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาส ถ้ามีโอกาสจะมากินนะ เพราะว่า ก็ตอนนี้ปัญหา อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เงินสดผมมันเริ่มที่จะ ไม่พอแล้ว เมื่อเช้าก็มานั่ง คำนวณดูแล้วว่า ต้องอะไรยังไงยังไง อย่างวันนี้ที่จะไป Amber Fort เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปข้างใน เพราะว่ามันต้องเสียค่าเข้าประมาณ 500 ซึ่งผมต้องเลือกเอาระหว่างCity Palace กับ Amber Fort ผมก็เลยตัดสินใจจะเข้า City Palace แต่ว่าไม่เข้า Amber Fort เพื่อเก็บเงินไว้นะครับ แล้วก็วันนี้ อาจจะไม่ได้กินอะไรเลยด้วยซ้ำ <laughs> แต่ผมพก snack มา คือ backpack ก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็อดมื้อกินมื้อเนาะ แต่เราก็เที่ยวต่อ โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่ Monkey Temple ครับ โอเค ตอนนี้ขับมาได้ประมาณ 15 นาที คิดว่าน่าจะถึงแล้วใกล้ๆแล้ว เมื่อกี้ มองเห็นจาก ตรงนี้เลยนะครับ วัดอยู่บนเขา นี่นี่วัดอยู่ตรงนี้ ต้องเดินขึ้นไปหน่อย รู้สึกจะไม่เสียค่าเข้านะครับ ลองดู It's a free entrance, right?
Free.
Free. Mr. Gerard, free. <laughs>
I show you mostly free entries.
Okay.
นี่โอเค ตรงนี้เป็นทางเข้า
Monkey look.
เนี่ย นี่มาก็เจอ ลิงแล้วนะฮะ นี่วัว <laughs> นี่พี่ลิง นี่ทางเข้านะฮะ เข้ามาแล้วโอ้สวยอะ โอเค โอเค ตอนนี้ลงรถมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปนิดนึง ก็ ระหว่างทางก็มีพี่ลิงมาด้วยนะฮะ ผมต้องระวังกระเป๋านิดนึง ผม กลัวมันฉกมากเลย This way? This way? Monkey Temple this way? อ๋อ ดันในบัตร โอเค เขามีกำลังปรับปรุงเส้นทางกันนิดหน่อย เราก็ต้อง walk นิดนึงว้าว I'm sorry I'm sorry sorry นี่ไงพี่ลิงมา นั่งกันอยู่เต็มเลย อย่ามาหากูนะ อย่ามาหากูนะ <laughs> ไม่ค่อยถูกกับลิงสักเท่าไหร่นะฮะ คือระหว่างทางเมื่อกี้ก็มีน้อง คนนี้เข้ามาตีซีอีกแล้ว ก็ชวนคุยว่า ลิงมันอันตรายนะ เดี๋ยว จะเดินไปเป็นเพื่อนแล้วก็ จะช่วยดูลิงให้ แล้วก็ตอนแรกก็ทำทีเหมือน ไม่อยากได้มันไม่อยากได้ตังค์พอ เอาไปทำเอา200 รูปี ก็เลยบอกไม่เป็นไร เราก็ต้องใจแข็งแล้วก็บอกไม่เอาไม่เอา แต่เข้าใจแหละลิงมันค่อนข้าง อันตรายเนาะ คือตัวส่วนตัวผมก็ไม่ได้ค่อยถูกกับลิงเท่าไหร่ด้วย <laughs> แต่ก็จะพยายาม เรียกไปแล้วกันนะ ขอถ่ายรูปบ้าง โอเคเราขึ้นมาแล้วก็เจอพวกน้องๆนี่ก็คือ subscriber เพิ่มนะครับ แต่ก็จริงๆข้างหลังวิวสวยมาก เดี๋ยว ว่าเราเดินไปตรงตัววัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวขากลับค่อยมาดูวิวกันดีกว่าเนาะ โอเค ก็ระแวงระแวงลิงนิดหน่อย นี่นะฮะด้านหลัง วิวเมืองใจปูร์ สวยดี โอเคนี่นะครับ จากตรงนี้มองเห็นแล้ว ไกลอยู่ ต้องเดินลงไป ใช้เวลาสักพักหนึ่ง ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ แต่ก็ ระหว่างทางก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็เจอไกด์เด็กคนหนึ่งก็พยายามที่จะแบบเสนอตัวเป็นไกด์เนาะ ว่าแบบ ลิงมันดุนะอะไรอย่างเงี้ยระวังนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชวนเราคุย เราก็พยายามเดินออกตีตัวออกห่างเพราะว่าเขามีลูกค้าอยู่คนหนึ่งฝรั่ง โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนั้นว่าจะสวยแค่ไหน ไหนๆก็มาแล้วเนาะ นี่เดินข้ามภูเขาเลย โอเค เดินมาไกลพอสมควรตอนนี้ถึงทางเข้าแล้วครับ คิดว่าน่าจะเสียตังค์หรือเปล่าวะ คนเท่าไหร่วะ โอเค ก็สรุปโดนไปอีก250นะ
ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ
ผมอ่านมามันเข้าฟรีนะแต่ไม่แน่ใจเขาเปลี่ยนกฎหรือเปล่าเนาะก็จ่ายเขาไปไม่เป็นไร โอเค นี่ ทางเข้านะครับตอนนี้มีบ่อน้ำด้วย เด็กๆเขาอาบน้ำกันอยู่ นี่ ข้างหน้าเขามีเต้นๆกันด้วยนะฮะ Thailand. Very nice ดีมากได้เจอเขาร้องรำเต้นอะไรกัน โอเคตอนนี้เดินเข้ามาด้านในตัววัดแล้วนะครับเมื่อกี้ก็แวะไปตรง มันเป็นเหมือนบ่อน้ำนิดนึงอ่ะสวยดี แต่ลิงก็เยอะดีเดี๋ยวนี้ให้ดูตรงนี้สวยมาก นี่นะ โอ้สวยเลยอ่ะ สวยสวยสวย อ๋ออ๋อเออ yes, this look like China
Yes.
เหมือนกำแพงเมืองจีนเนาะเขาบอกว่า
It's around 14 kilometer.
14 กิโลเมตรเลย อ๋อ
This is the Amber Fort Protection Wall.
อ่าฮะ
The around 14 kilometer.
อ๋อโอเค วันนี้ทางเข้าสวยดีเหมือนผ่าภูเขาเลย ก็ตอนนี้เรากำลังจะไป Amber Fort นะครับ หลังจากที่ไปวัดMonkey Temple มานะครับเมื่อกี้โคตรเหนื่อยเลย ก็ Amber Fort จะไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะถ่ายรูปข้างนอกเอาเฉยๆพอ เพราะว่าเราต้อง save ตังค์นะครับ <laughs> โอเค เนี่ยอยู่ข้างหน้านี้ครับ นี่นะครับ Amber Fort นะครับ ถึงแล้ว โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬาร มาก
This is the Jaigarh Fort, not Amber Fort. Jaigarh Fort
Jaigarh Fort
under army.
อ๋อ โอเค ก็มาถึงตรงจุดที่จอดถ่ายรูปสำหรับAmber Fort แล้วนะครับ ก็จริงๆผมก็ไม่ได้อยาก <laughs> ไม่อยากขึ้นไปสักเท่าไหร่แหละ เพราะว่าเหนื่อยแล้วอะ่ะ คือเมื่อกี้ไปเดินในตรงนู้นมา แต่อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกเนาะ ที่เห็นนะครับ มันจะเป็นแนวที่คุณเดรัชเขาบอกอะครับ ว่าเนี่ยมันจะเป็นแนวกำแพงเนี่ย ทั้งหมดยาว 14 กิโลเมตรประมาณเนาะ ก็ถ่ายเอาคร่าวๆพอเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปอีกประมาณ 3 ที่ครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับAmber Fort นะก็ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าไม่อยากเสียเวลาเนาะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่จะไปกับเมื่อกี้ผ่านมาแล้วคือเจามาฮานนะครับ โอเค แล้วตอนนี้เรามาถึงอีกสถานที่หนึ่งแล้วนะครับ ชื่อเจ้ามาฮานนะครับ นี่ อยู่ด้านนี้ มองเห็นเปล่าไม่รู้ <laughs> ไกลนิดนึงนะครับ ก็เจ้ามาฮานอันนี้นะครับ แปลว่า Water Palace นะครับ เป็นพระราชวังที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบแมนสกานะครับ ในเมืองใจปุระนี่เองนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐสถานที่ประเทศอินเดียนะครับ แล้วนะครับ ก็อาจจะไปหาอะไรกินก่อนนะก็วันนี้ออกแนวทัวร์ชะโงกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเองก็เหนื่อยจริงๆ แล้วก็คุณเหมือนคุณพี่คนขับก็เหมือนแบบเร่งๆนิดนึงอะนะก็ไม่เป็นไร ก็คร่าวๆประมาณนี้ดีกว่าเนาะก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็ยังมีอีก 2 ที่ที่จะต้องไปนะ ก็คือ City Palace and อะไรนะ Albert Hall Museum <laughs> ลืมชื่อโอเค ครับลืมไปมีอีกที่หนึ่งก่อนจะไปกินข้าวนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่ที่ กาโจรีกิชาทริยานนะครับ ขออภัยถ้าอ่านเสียงผิดนะครับ ทางเข้า อาจจะมีค่าเข้าประมาณ 50-60 รูปีนะ เดี๋ยวขอดูก่อนจ่ายเงินก่อน ครับ ตอนนี้เดินเข้ามาแล้ว จริงๆที่ตรงนี้นี่ search มาก็ แบบ มั่วๆนะ <laughs> แต่ก็หาเจอสวยดีอ่ะ ดีแล้วที่มา แล้วก็ค่าเข้าก็ไม่แรงมาก 50 รูปี เขาบอกว่าจะมีเหมือน3โดมอะนะครับ นี่เราค่อยๆไล่ไป โอ้สวยอ่ะ อันนี้ นี่ นี่ นี่สวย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  หาเดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะ นี่อีกโดมหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโดมที่2สวยอะ สวยเลย เอา เดี๋ยวเราต้องลงทางนี้ นึกว่ามันทะลุกัน โอเค โดมที่3ต้องเดินนี่ฮะ อ้อมไปข้างหลังนิดนึง นี่ ตกใจ ต้องเดินอ้อมมาทาง นี้ โอ้ตรงนี้ร่มรื่น Can I come upside? Okay.
Yeah, top side no shoes.
Not take.
Shoes.
Oh, shoe.
Top side.
Oh.
Top side, no, inside no. Top side.
Oh.
อ๋อ ฟังสำเนียงพี่ก็ไม่ค่อยถูกเขาบอกว่าให้ถอดรองเท้า ข้างในอ่ะเดิน อย่างเงี้ยใส่ได้แต่ว่าถ้าจะขึ้นข้างบนต้องถอดรองเท้า นี่นะฮะ อันนี้เป็นโดมที่3ก็ประมาณนี้ สวยดีอ่ะ งานหินอ่อนที่อินเดียสวยมาก ชอบชอบ ก็ใครมีเวลา มาใจปูนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับ ลองดู โอเคครับ ตอนนี้คุณThe Barge ส่งเรามาที่รีสอร์ทนะครับ ก็มาแวะกินข้าวก่อนเนาะ ลองท้องกันก่อน แล้วก็ยังมีเหลืออีก2ที่ก็คือPink City กับCity Palace กับAlbert Hall Museum นะครับ ก็ คือตอนนี้ประเด็นคือผมกำลังหาแลก ผมอยากได้เงินสด วันนี้คุยกับคุณThe Rush เนี่ย แกเหมือนแกจะพยายามหาช่วยหาให้นั่นแหละ แต่ผมก็ค่อนข้างลังเลนิดนึงเพราะว่า คือผมก็แอบกลัวว่ามันจะแบบ ปลอดภัยหรือเปล่านะอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแลกได้ก็ดี แต่ว่าถ้าแลกไม่ได้เนี่ยก็ ต้อง safe หน่อยนะครับ แต่โชคดีที่ร้านนี้เขา accept credit card นะ ก็ดีไป กินข้าวก่อน เจอกัน โอเค ตอนนี้เรามาถึง ทางเข้าสำหรับCity Palace แล้วนะครับ
Okay, the pigeon restaurant.
ตอนนี้เขาขาย อาหารเนาะ
Somebody buying food for the pigeons,
อ๋อ
giving a good karma.
อ๋อ นี่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โชคดีพอดีพี่คนขับแกบอกว่า ที่นี่เขา รับ การ์ดด้วยนะ เราก็เดี๋ยวรูดการ์ดเข้าไป ก็จะได้คีปเงินสดไป โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าประตู City Palace แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน นี่ทางเข้า Thank you. โอเค เดี๋ยวเราลองดูก่อน อ๋อ no no โอเค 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 เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ก็ <laughs> เหมือนเดิม ชี้พี่ไกลๆมา ตื้ออยู่ตลอด เราก็พยายามเดินหนีไป เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในดีกว่า โชคดีมากที่เขารับ credit card นะ ไม่งั้นก็ เงินสดเกลี้ยงแน่ นี่ This is Pink Town นี่เข้ามาแล้ว ร้อนอิบอาย เดี๋ยวเดินดูข้างในกัน นี่ สวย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  Sí, sí, sí. 200อ่ะ ดีอ่ะ It's a video. Yes. Okay. <laughs> โอเค มา Thank you. สุดยอดเลยอ่ะ พี่เขาถ้าให้ถ่ายรูปให้ด้วย <laughs> น่ารัก โอเค เดี๋ยวเราเดินไปโซนนู้นกันบ้าง เนาะไม่รู้เราจะเดินเข้าได้ปะ แต่ประเด็นคือ เห็นพี่ทหารพวกไม่รู้ทหารหรือเปล่า ที่ใส่หมวกแดงๆแบบเนี้ย ที่ในเมื่อกี้เนาะ สรุป ไปถ่ายรูปกับเขา <laughs> ไปถ่ายรูปกับเขา เสียตังค์จ้า <laughs> ก็ตามสูตรแหละ ถ่ายเสร็จทำนู่นทำนี่อย่างดีเลยอ่ะ ขอทิปกูอีกแล้วอะไรเงี้ย ก็ให้เขาไปนิดๆหน่อยๆ โอเค นี่นะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> เรียกไม่ถูก ครับก็โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับCity Palace เนาะก็ผมไม่ได้เข้าตัวBlue Room นะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงมากแล้วก็ไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ดีที่ว่าเขายังรับ credit card นะ เพราะไม่งั้นผมก็ ตังค์เหลือน้อยแน่ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเหลืออีกที่หนึ่งก็คือAlbert Hall Museum นะครับก็อาจจะไปถ่ายด้านนอก ให้ดูเฉยๆ ไม่ได้เข้าข้างในไป แล้วเดินออกกันดีกว่า โอเคครับ ที่สุดท้ายของใจปูนะครับ ก็ อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ Albert Hall Museum ครับ นี่ คือตรงนี้มันย้อนแสงนิดนึงเนาะ เดี๋ยวลองดู ลองเดินลงไปดูฝั่งนู้น แต่สวยมาก ข้าวประมาณนี้นะครับ ก็ Albert Hall Museum นะครับ แต่ตอนคืนน่าจะสวย เดี๋ยวลองดูก่อนคำนวณตังค์ ถ้าตังค์เหลือพออาจจะออกมาเก็บภาพกลางคืนอีกรอบนึงเนาะก็วันนี้ก็เที่ยวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบเนาะแล้วก็ คือเราค่อนข้างรีบนิดนึง แล้วก็เราก็เหนื่อยกับไอ้ Monkey Temple ไปมากเลย เสียพลังไปมาก ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ ประมาณ 9:45 แล้ว แล้วก็ ตารางรถไฟของเราขึ้นโชว์แล้วนะ ว่านี่ 15014 แพลตฟอร์มนี้ แล้วก็ โอเค ไปตุนกับข้าว ขนม มาเพราะว่าเราต้องอยู่บนรถไฟ 12 ชั่วโมง ยาวๆไป ก็จะไปถึงไจสแมร์ประมาณเกือบ5 ทุ่มอ่ะ ก็เลยต้องเตรียมของไว้หน่อย แล้วก็นั่งกันยาวๆไป อันนี้กำลังเดินมาที่ ที่นั่งของตัวเองนะ มันขึ้นว่า H1 อ่ะ ไม่แน่ใจว่าแถวนี้หรือเปล่า ไม่เห็นป้ายวะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองหาดูก่อน โอเคครับ ก็ทริป EP 35 นี้นะครับ ก็ชัยปุระขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ใครมีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับการเดินทางในทริปนี้นะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อไปยังไม่จบนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเมือง แล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็สำหรับวันนี้สวัสดีจากชัยปุระครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
You will never know it's the price I pay. Look into my eyes, we are not the same. Yeah, this is where you fall apart. Yeah, this is where you break.
สวัสดีจากไจสแมร์ประเทศอินเดีย คุณกำลังชม Khon Deiyw Theiyw ครับ
Where you fall apart. Yeah, this is where you break. To everybody who